สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับรีวิวอีกคันนะครับคันนี้เป็นรถรีโวนะครับ รีโวนี่ นะไล่ตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่นะครับ 2016 17 18 19เป็นนี่ก็ปี 24 แล้วนะครับไล่กันมาหลายปีแล้วนะครับโฉมนี้ออกมาเข้ามาที่ร้านนี่ทำครบชุดเลยนะครับหุ้มเบาะเบาะแคบปูพื้นนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะหุ้มเบาะเราทำที่นี่เป็นงานแบบสวมนะสวมทับของเดิมดูนะครับดูงานเนียนๆเป็นอย่างนี้นะครับ นะไม่ใช่ว่า ซื้อมาแล้วก็ยัดนี่งานจริงๆออกมาไม่ต้องมีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องถ่ายเฉพาะมุมสวยๆอย่างเดียวไม่ใช่ ผมถ่ายให้ดูว่างานจริงออกมาอย่างนี้นะครับงานส่งมอบลูกค้านะครับทำเสร็จเป็นอย่างนี้นี่ครับอันนี้สีดำยืนนะครับเป็นหนังตัวหนาเกรด A แล้วก็สลับด้วยสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ใช้ด้ายสีเทานะครับเทาออกครีมๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นด้ายไนล่อนนะครับสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนี่ครับสวมทับนะฮะไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับดูนะครับดูนี่นะฮะเห็นไหมครับ ดูนะครับฝีมือการเย็บนะของช่าง นี่ครับดูแทบไม่ออกนะครับว่าเป็นตัวสวมแต่ก็มีบ้างนะครับตรงกลางเนี่ยฮะก็ต้องมีจุดยืดหยุ่นอยู่นะฮะแต่ว่า ถ้ามองทั่วๆไปก็มองแทบไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราในฐานะช่างยังไงก็มองออกสวมก็คือสวมนะครับแต่สวมตัดตรงรุ่นต้องเป็นงานเนียนคืออย่างนี้ข้อดีก็คือนะครับไม่ใช้ถอดออกก็ กลับคืนอยู่อย่างเดิมแต่ข้อ ความทนทานขึ้นอยู่กับงานที่เราใช้นะครับทางร้านนี่เราใช้ตัวเกรด A หนา1มิลนี่อย่างนี้1มิลนะครับประกบฟองน้ำ5มิลที่สำคัญเขาเรียกว่าผ้าซับในทีคอร์ดนี่นะครับทีคอร์ดตัวนี้นะครับเราลามิเนตคำว่าลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงไป ฉะนั้นในตัวเบาะนี่นะครับก็คือด้านสัมผัสนี่นะครับก็จะเป็นทั้งหมด3ชั้นมีหนัง1มิลฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้าที่คอร์ดรวมทั้งหมด3ชั้นจึงจะออกมางานเนียนๆแบบนี้นะครับนี่คือหุ้มเบาะแบบสวม นะครับงานของเรานี่นะฮะจะมีเครื่องหมายการค้าของเรา CAR นี่ครับ คาร์ไบโปรดักต์นะฮะ ซึ่ง มีแต่ผู้เดียวที่ทำมากว่า30 ปีนะครับสำหรับหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมคาร์ไบโปรดักต์ ละต่อไปก็มาดู เบาะแคบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนี่อย่างนี้เลยครับดูนะครับตรงนี้ถึงขอบกระจกแต่ไม่ได้เกินไปจากข้างบนนะเห็นแนวเดิมไหมครับนี่อยู่นี่นะแล้วก็เป็นอย่างนี้เข้าไปนะครับไม่ได้สูงเกินนะฮะแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นพนักพิงสูง เบาะแคปเราทำเป็นฟองน้ำฉีดทำให้มันเอียงเอียงปุ๊บนั่งก็จะสบายขึ้นเหมือนเราขับรถนะครับถ้านั่งหลังตรงเป็นยังไงนะครับต้องหลังเอียงเป็นยังไงนะครับเอียงเยอะก็นั่งไม่สบายนะหลังตรงก็ไม่สบายจุดที่เหมาะที่สุดก็คือเวลาขับรถเนี่ยก็ต้องนั่งในจุดที่มันเหมาะสมตามหลักสรีระของความสูงของคนขับนะครับเบาะแคปลองเข้ามาหลักการเดียวกันแต่ในพื้นที่แคปมันพื้นที่มันจำกัดฉะนั้นเราเอาค่าเฉลี่ยคนใช้รถแคปคือพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงไม่เกิน160นี่ก็จะนั่งกันสบายๆนะครับนี่คือเบาะแคปฟองน้ำฉีดงานฟองน้ำฉีดเป็นแบบไหนอ้าวดูแบบนี้กันครับ นี่ครับฟองน้ำฉีดนี่เป็นอย่างนี้ฟองน้ำฉีดคือฟองน้ำที่จะต้องขึ้นโมมาก็ทำโมอลูมิเนียมมาก่อนนะครับแล้วก็ใส่โครงเหล็กไปข้างในแล้วก็ฉีดฟองน้ำขึ้นไปนะครับฉีดเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะเห็นโครงเหล็กไหมครับนี่ผมให้ดูงานดิบๆนะครับเป็นอย่างนี้งานของลิขสิทธิ์โปรคาร์ไบโปรดักต์แต่ผู้เดียวในประเทศไทยนะครับเพราะเราเป็นผู้นำในการบุกเบิกทำเบาะแคปมากว่า 20 ปีนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับนะเราออกแบบดีไซน์ร่องเพื่อจะ เก็บงานนะครับแล้วก็เห็นโครงเหล็กเล็กๆฝั่งนี้โครงใหญ่ๆก็วิ่งอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ตัวนั่งก็แยกเป็นส่วนอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับงานดิบแบบนี้ งานสำเร็จรูปแบบนี้ มุมองศาแบบนี้ทำให้มันเชิดขึ้นนะครับเหมือนหลักการเบาะหน้าให้มันเชิดขึ้นก็ทำให้นั่งสบายขึ้นนี่นะครับเบาะแคปของ คาไบสามารถเปิดเอาออกได้เอาเครื่องมือได้นะครับเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่อย่างนี้นะครับผมเปิดให้ดูนะครับนี่ก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้แงบลงไป ใช้ไปเถอะครับทนคุ้มค่าเงิน10 ปีอยู่สบายนะผ่านมา20 ปีนะฮะยันลูกบวชก็ยังใช้กันอยู่เลยนะครับลูกค้าเก่าก็รู้กันอยู่ดีนะครับผมมาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้นถ้าแบบหนานี่อย่างนี้เลยนะครับเรางานของเราเนี่ยคือแบบหนาหนังที่ใช้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะข้างล่างก็ปี XPE รองอยู่นะครับซึ่งจะรับแรงซับนะฮะป้องกันน้ำที่จะหกลงไปนะครับแล้วก็ ข้อสำคัญคือด้านหน้าสัมผัสตรงนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเกรด A นี่จะไม่ยุ่ยนะครับถ้าท่านเห็นในท้องตลาดบางเจ้าบางยี่ห้อนะฮะก็จะเป็นขุยผงขึ้นมานะครับถ้าเป็นเกรดต่ำก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ของเรานี่นะฮะให้สบายใจได้เลยนะครับเราการันตีเรื่องนี้นะครับชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับเราอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับรอรับได้ความหมายของเราคือเราแบ่งงานเป็นแผนกแผนกนะครับส่วนเย็บก็ส่วนเย็บส่วนเย็บก็แยกเป็น2ส่วนมีการหน้าร้านก็มีค้าส่งเรานะฮะจัดจำหน่ายส่งให้ร้านประดับยนต์ทั่วประเทศไทยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ นะถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อมาได้นะครับที่ 0917099960 0917099960 เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณลูกค้าที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ